พอมาทำนะ คน หัวนะนั่น
จับลงไปเปียก
นั่นไง หานั่น นั่นเล่นน้ำอยู่น่ะ ทุกคนเห็นไหม คนสองคนน่ะเล่นน้ำมัน นั่นมันก็เป่า ลูก หาเป่าเลยก็ไม่รู้จำไม่ได้
เสียงเสียว่า
ตูนกับไปจื พี่ตูนกับน้องหาเล่นน้ำอยู่ นี่เราพาดูเลยปลาปลานะ ครับ
เอาช้อนอะไร
คลิปการเล่นน้ำน่ะ สอง สองวิธี ดูลมบกลมทะเลและมรสุม ที่หก มันไป นั่นเรือประมงน่ะ
กวนเอาปลาหรือเอาไก่
เอาไก่เรือประมงมันนี่คือลมบกลมทะเลและมรสุม นี่คือระดับชั้นประถมศึกษาที่
กูจะแต่ก็แม่มึง
หก แหละ
กินข้าว
มันระดับ ประถม มัธยม
นี่จักจะปลุกทำไมนักหนาวะ
ลมบกลม เนี่ย ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย